เมื่อเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมาครับนายกอนุทินชาญวีรกูลก็โพสต์ข้อความสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวโดยบอกว่าได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งซึ่งนายกอันวาบอกว่าหลังจากที่คุยโทรศัพท์กับนายกอนุทินแล้วครับก็ได้มีการโทรศัพท์คุยกับประธานาธิบดีทรัมป์อีกครั้งซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันนะครับว่าเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นหนึ่งในข้อตกลงตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาด้วยเพราะฉะนั้นจึงขอให้ไทยครับเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันนะครับว่าจะไม่นำเรื่องการระงับปฏิญญาสันติภาพของไทยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเจรจาภาษีการค้าของสหรัฐอเมริกาอันนี้ย้ำชัดๆนะครับ ส่วนหนังสือของผู้แทนการค้าสหรัฐที่ส่งถึงไทยนั้นพิมพ์ขึ้นก่อนที่นายกอนุทินจะพูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนครับนายกอนุทินบอกว่าข้อมูลของท่านนั้นปัจจุบันที่สุดครับ